สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด 1 งานค่ะ ราคา 1,500,000 บาท พร้อมโอนได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่การค่ะ การเดินทางสะดวกบ้านสวยด้วยนะคะ สามารถอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 1 หมู่ 5 ตำบลห้วยด้วน อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะคะ ผู้ขายลงว่า 1 งานนะคะ แต่ในนี้เป็น 99.4 ตารางวานะคะ ก็เกือบแล้วค่ะ เป็นใกล้เคียงเนาะ ปัดทศนิยมหน่อยก็ได้ค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงอยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ บรรยากาศดีน่าอยู่พื้นที่กว้างๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มี 3 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องน้ำ มีโรงจอดรถนะคะ มีรั้วรอบ มีความเป็นส่วนตัว เป็นสัดส่วนอย่างดี สนใจนัดชมได้นะคะ 1,500,000 บาทค่ะ JK โนใส่เบอร์โทรผู้ขายให้ใต้คลิปนะคะ สนใจโทรเลยค่ะ และไปดูพื้นที่ด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ